วันนี้นะฮะพาเจ้า Lucky C125 นะครับ ไปเปลี่ยนโช้คหน้ากันถึงที่ศูนย์บริการ YSS Thailand อยู่ที่บางพลีสมุทรปราการนะครับ เราไปกันถึงที่แหล่งผลิตโช้คของประเทศไทยกันเลย วันนี้พาเจ้า Lucky มาเปลี่ยนโช้คหน้านะฮะ จะเห็นได้เลยว่าสภาพที่ผ่านมา 16,000 กิโลเนี่ยมันยับเยินขนาดไหน ตอนนี้ซีลของโช้คหน้าเนี่ยเปื่อยหมดแล้วครับ ปัญหาก็คือจะต้องหาซีลโช้คหน้าเนี่ยมาเปลี่ยนแทน ซึ่งก็ต้องสั่งจากศูนย์คลับเฮาส์นะครับ เปลี่ยนทั้งคู่เนี่ยอยู่ที่ 138 บาทเท่านั้นเอง โดยก่อนที่จะเข้าไปติดตั้งเนี่ยจะต้องทำการจองนะครับ ผ่านทางการติดต่อที่ศูนย์ หรือว่าทักไปยัง Messenger ของ Facebook Page YSS Thailand ก็ได้ เขาจะมีเวลาจองให้ถึง 4 ช่วงเวลานะครับ เป็นเวลา 8 โมง 10 โมง เที่ยง แล้วก็บ่าย 2 โมงนะครับ ตอนนี้ก็ให้พี่ๆช่างฝีมือของ YSS นะครับทำการเป่าทำความสะอาดโช้คหน้าของเรากันนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังนำเจ้าลัคกี้นะครับโฉมใหม่ใช้ไรกว่าเดิม โช้คขั้นเทพลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะทดสอบสมรรถภาพของโช้คหน้าให้เราได้ชมกันนะครับ ตอนแรกนะครับก็สังเกตตรงโช้คหน้านะครับ ทางพี่ๆช่างเนี่ยได้นำสติกเกอร์ YSS แปะโชว์นะครับ ว่าโช้คหน้าได้เปลี่ยนเป็น YSS เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พี่ช่างกำลังทดสอบสมรรถภาพของรถนะครับ เขาบอกว่าจะทำให้รถเนี่ยมีความหนึบและเกาะถนนได้ดีขึ้นนะฮะ หลังจากที่ผมได้ลองขับแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ แนะนำก็ถ้ามีงบก็ลองไปเปลี่ยนดูได้นะครับ เขารับประกัน 1 ปีหรือ 20,000 กิโลนะครับ ก็ลองไปดูที่ YSS อยู่บางพลีสมุทรปราการนะครับ อย่าลืมลงทะเบียนรับประกันด้วย ค่าเสียหายภายในวันนี้ก็อยู่ที่โช้คหน้านะครับ อยู่ที่ 4,900 บาท รวมค่าติดตั้ง 600 บาท บอกเลยว่าคุ้มค่ามาก ถ้าเกิดสมมุติเรามีโช้คหลัง YSS เดี๋ยวพี่เขาจะปรับให้ด้วยอีกนะครับ